วันนี้เราจะไปงาน Shopee Summit นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ งานใหญ่งานปังของ Creator ค่ะ Influencer
ใช่ แต่พี่ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์นะคะ น้องๆ พี่เป็นคนถ่ายคลิป นี่นี่คือ Queen Ash
Queen H ค่ะ
นะคะเจ้าของโล่สีเทา
โลสีเงิน
สีเงิน น่ารักมากอ่ะ คนนี่นะคะ มิวเล่นะทุกคนเพิ่มทำมาเลยวันนี้หน้าวันนี้ก็มิวเล่
ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวไปเอาให้
อันนี้โชคดีนะที่บ้านใช้อยู่แล้ว ผู้คนเยอะมากอ่ะ นี่นะมือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือของ อุ้ย
อ่ะถ่ายถ่ายไว้
สไปซ์มีเป็น original
สาหร่าย original sour cream ค่ะกุ้งมังกร spicy
เฮ้ยกุ้งมังกรแล้วกันค่ะเพราะเราชอบกินกุ้ง อันนี้เป็นวิดีโอนะน้องนะ พี่ต้องไปตัดเอาเองนะ นี่เลยล่ะ บ๊ายบาย กุ้ง lobster อาเฮมาใส่ถุงแล้วก็ช่วยแบกถุงไปซะ
ได้เอามาค่ะ
นี่นะคะ หม้อมันก็เอา
เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหารนะคะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
นี่ไงกำลังจะอัพ หม้อหุงข้าว
วันนี้มาอยู่กับใครคะ
Queen H
และ น้องสาว Queen H นะคะทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
It is truly inspiring to see so many of you here today.
สามารถสั่งซื้อได้ แต่พอมีหนึ่งชั่วโมงมาปุ๊บบางทีนั่งอยู่บ้านอยากได้อะไร กดสั่งทันที
หน้าที่หลักของทีมพี่คือการดูแล creator แล้วก็ทำงานร่วมกับ creator นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างประสบการณ์การซื้อของบน Shopee ในขณะที่วิดีโอนั้น
Facebook แล้วนะคะ ข้อที่ สอง ทุกท่านทำคอนเทนต์อยู่แล้วนะคะ
ต่อมานะครับยินดีกับคุณหวานจากช่องคุณ
เฮ้ยมีสินค้าน้องใหม่
อยู่กับยูทูบเบอร์นะคะ ช่องอะไรนะ Queen H บอกว่าเคยแบบกินทรายเอสแล้วทำไมถึงแบบ
อันนี้มีโค้ดห้าสิบ
คุณนางนี่นี่ตลกมาก มันต้องลากของด้วยเอ้ยสเก็ตทีฉันได้ยังไง นี่ไงแบรนด์ที่บรูโนมาเขาไปทำเพลงอ่ะ
อ๋อเหรอเพลงนี้เหรอ
เทซาเม่ on the floor ไม่น่านี่ตลกมากอ่ะ มันต้องลากอ่ะ เหมือนเวลาฉันลากกระเป๋าไปทำงานที่สนามบิน นี่คือผลของคนชอบทำงานนะคะ ทั้งหมดนี้คือต้องเอาไปรีวิวนะน้องนะตอนนี้ทุกคนก็เตรียมเจอคลิป สามสิบ นาที ดูดวง หนึ่ง นาที ยี่สิบเก้า นาทีรีวิว